เพราะตัวเหลืองเป็นตัวหา
เอ่อ
คือจริงๆอ่ะถ้าเราตีทันนะพี่ตัวเหลืองเวลาเกิดเราตีก่อนที่มันจะวิ่งได้อ่ะเออถ้านั่นคือจบ
กำแพง
อือฮึ
ปิด
ไอตัวเหลืองนี่คือหนอนใช่ไหม
ไม่รู้ว่าปิดแล้วมันจะได้ปะวะ
ลอง
ได้
เฮ้ยไม่พอแน่เลยวะ
ดินน้อยเหรอ
เออดินหมดว่ะ
ไอเชี่ยไปขุดเพิ่มข้างหน้าปะ
ไม่ก็มึงก็วางไปเลยเออ
ก็พี่เป็นคนเปิดเลย
เออติด
นั่นน่ะอัน
วางไม่ได้วางไม่ได้วางไม่ได้โอ้โหติดเต็มเลย
อุ้ยเชี่ยก่อแตก
เฮ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนให้พีวางระเบิดให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี ให้พีวางระเบิดก่อนเดี๋ยวอ้าวหายก็แตก ให้พีวาง
ชิบหายแล้ว เป็นไรไหม
พีหมดยัง
หมดแล้วระเบิดหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเค
เอ้ยไอ้ช่องมันช่องมันเลย
ไอ้หนอนไอ้นี่ไอ้ขาวๆตีขาวๆให้หน่อย
ไปไปไป ตีตีตี สวยสวย ตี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  เอ้าเฮ้ยแม่งทะลุมา
ว่าแล้ว
เชี่ย
ระเบิดไอพีวะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เออ
เอ้า
มันจะระเบิดไอพีอะ
กลายเป็นศพไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นเนี้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไปปิดยังปิดได้ไหมปิดไป
ปิดได้พี่ปิดได้ปะ
เฮ้ยปิดได้อยู่นะปิดได้อยู่นะด้านล่างอ่ะด้านล่างปิดได้นะดูดิ
เออเออเออเอาเนี่ย ระเบิดกูทำดิสใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ระเบิดพีอะมันระเบิดนั่น
โอ้
ขอให้มันตัวเหลือขอให้มันตัวเหลือขอให้มันตัวเออ ตีตีตีก็แตกตีก็แตก
ไอ้ที่มันขุดออกมาได้เว้ย
เหรอ
มันขุดออกมาได้ใช่ตัวใหญ่อะ
ถ้าเป็นหนอนอะขุดได้
ไอดีอะไรฮะเหรอไอดีโอเวอร์ฮอลเออเนี่ยล่ะ
เร็ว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 วิ่งมารีบรีบมารีบมา
กำลังไปกำลังไป กำลังวิ่งไปสุดเร็วไอ้เหี้ยคอมกระตุกสัตว์ตอนเนี้ย
ถ้าเกิดใครจะเอาไม้ในศพมีนะ
อ๋อชิดแมนอะไรพี่เอ้า
หรือว่าต้องเป็นกำแพงหินวะถึงจะขุดออกไม่ได้ เดี๋ยวเอากำแพงหินไปกัน
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
พี่วิ่งขุดไอ้เหลืองๆก่อนก็ได้
ทนก่อนนะ
เออพี่โอเค
พี่มีเกาะวะ
ไม่มี ทำเกาะดีบุกไปเลย เดินอ้อมบ้านทำไมวะเนี่ย อ่ะ
โอ้โหเยอะใช่ไหม
ขุดหมดแล้วขุดหมดแล้วเหลืองๆหมดแล้ว
เราทำเกาะดีบุกไปเลย เขาเอาไอ้นี่ก่อนเอากำแพงหินก่อน
วิ่งวิ่งตีตีตี
ส่วนมันกันได้ไหมกันได้เนาะ
กันได้กันได้กันได้เฉพาะไอ้ตัวเหลืองวะ
จุดล่างเออกันได้เอ้ยแต่ตัวใหญ่ก็ไม่รู้ไม่ออกมานะ
ไอตัวหนอนอะตัวหนอนอะกันไม่ได้
ไม่ตัวหนอนมันขุดพวกดินได้เว้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นหินขุดออกมาไม่ได้
เฮ้ยน่าจะจบไหมเนี่ยดูจากทรง
จบเลยเหรอ
ใช่จบน่าจบ ไว้ตรงที่
จอด้วย
สองจุดที่มันสปอนอ่ะมันไม่ออกมาละ
เออ
จอด้วย จะตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
ได้แล้ว
รอก่อนไหมหรือไง
รอได้
เผื่อ
เอ้ยมาตีเร็วหนึ่งตีพร้อมกันตีตีเออตี
ตีเร็วเร็วเร็วเร็
เออตี
ตีแล้วตีแล้วตี
วเร็ว ตี
โอเค
ตีสู้
แล้วตี
โอเค
สู้
แล้ว
เออ
สุดจัดว่ะมีอะไรวะ
โอ
โอ้แร่เหล็ก้เต็มเลย
ไอ้นี่ไงไอ้สร้อย
อะไรอ่ะ
มีอาหารหนอนไอเนื้อหนอนเต็มเลยอ่ะ
จริง
เนื้อเนื้อเนื้อ
เหล็ก
เก็บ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 
เก็บกล่องเก็บกล่อง